เอา เรื่อยๆครับเรื่อยๆ ตีเล็ก น้ำพุ เป็นไงครับเป็นไง ตีเล็กน้ำพุเป็นไง เปิดหมวกเปิดหมวก น้ำเย็น เอารถพ่อเลื่อนไปหน่อยนึง เลื่อนเดินหน้าไปเดี๋ยวเขาเข้าขึ้นมาเขาจะได้นั่นตี เรามาดูนะครับ แต่ละคันของเรานะครับ ไม่ธรรมดา ไหวไหมไหวไหมไหวไหม ไหวไหม โอ้โอ้โอ้สุดยอด โอ้โหมือใหม่เรามาดูคันต่อไป เป็นไง เป็นไงแจ๋วไหม เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่ง เอาเร็ว ดูครับดูครับ ทีมงานหัวต่อทีมราชบุรี เป็นไงเป็นไง เป็นไงใจเย็นใจเย็น โอ้โหขึ้นไปไล่รถขึ้นไป คันต่อไปนะครับ ปังปุย เรามาดูปังปุยกันบ้างนะครับ โอ้โห สุดยอด ขยับรถไปด้วย คันต่อไปนะครับ ให้มันรู้มั้งนะครับว่ามือใหม่จริงๆดู เป็นไงเป็นไงน้ำพุเบาเบา เบาโหน้ำพุวังน้ำเย็นนะครับ สุดยอดกับโนวา คันนี้นะครับสมัท โอ้โห ไหวไหมไหวไหมสมัทไหวไหม เอา อีก โอ้ยสุดยอดครับ คันต่อไปนะครับเมธีการยางราชบุรี มาแล้วนะครับเมธีเป็นไง ไหวไหมเมธี สุดยอดสุดยอดสุดยอดเมธีการยางราชบุรี มาแล้วครับคันต่อไป มือใหม่ของเรานะครับทีมงานใหม่ของเราเลยว้าวว้าวโอ้โห สุดยอดนะครับ เป็นไงมาดูโกเคยเล็ก สุดยอดไหมครับโกเคยเล็ก ไหวไหมไหวไหมไหวไหม ไหวไหมโอ้โห สุดยอดนะครับ สุดยอด